มีการทำผิดกฎหมาย แล้วเอามาพูดบิดเบือนว่ามาตรา112 จำกัดสิทธิเสรีภาพของคนเห็นต่าง
แต่ต้องอยู่ในบทกฎหมายที่กำหนดไว้ ไม่ใช่ เฉพาะบทกฎหมายของประเทศไทยอย่างเดียวต้องเป็นบทกฎหมายของแต่ละประเทศซึ่งเป็นหลักสากลนะฮะ สามารถเห็นต่างได้ สามารถที่จะเป็นนักกิจกรรมได้ แต่ต้องไม่กระทำตาม ผิดกฎหมาย ต้องกระทำตามหลักกฎหมายของประเทศนั้นๆและวาทกรรมเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเห็นต่างไม่ว่าจะเป็นนักกิจกรรม เป็นวาทกรรม liar หรือทฤษฎีการโกหก วิธีการเอาชนะทฤษฎีเหล่านี้ต้องพูดความจริง พึงเอา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิว นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับคงจะนำเรื่องของม็อบ3นิ้วหรือม็อบที่ถูกคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญ นะครับระบุว่าล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข วาทกรรมที่เขาจะนำมาใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวาทกรรมนักกิจกรรม วาทกรรมคนเห็นต่างไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์ แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
เหมือนว่ายังมีความพยายามกันอยู่เรื่อยๆในการสร้างชุดความคิดที่ว่าการออกมาเรียกร้องหรือเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ตัวเองไม่พอใจจนกลายเป็นการละเมิดกฎหมายของคนบางกลุ่มเป็นแค่การเห็นต่าง
อย่างล่าสุดเนี่ยสสฝ่ายค้านเขาก็ลุกขึ้นพูดอย่างมั่นใจกลางที่ประชุมสภา
กฎหมายมาตรา112เป็นการปิดกั้นการแสดงความเห็นของผู้ที่เห็นต่าง หรือน้องๆเยาวชนที่โดนดำเนินคดี112เขาก็แค่เห็นต่าง
แปลไทยเป็นไทยก็คือ เขากำลังบอกว่าพวกที่ออกมาด่าพระมหากษัตริย์ ออกมาหมิ่นประมาท อาฆาตมาตร้ายพระเจ้าแผ่นดิน คนพวกนั้นเขาแค่เห็นต่าง
โอเค ถ้าคำพูดพวกนี้ออกมาจากปากชาวบ้านประชาชนทั่วไปที่ไม่เข้าใจกฎหมายก็ยังพอยอมรับได้ แต่ถ้าเป็นถึงสสที่เป็นตัวแทนของประชาชนมีหน้าที่และอำนาจทางนิติบัญญัติโดยตรง หรือว่าเป็นถึงนักวิชาการนักกฎหมายแล้วออกมาพูดแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าบิดเบือนและเป็นการบิดเบือนข้อกฎหมายโดยไม่ได้ใช้หลักทางวิชาการด้วยซ้ำ
ในเมื่อกฎหมายมันมีอยู่ คุณก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย เพื่อให้บ้านเมืองเกิดความสงบเรียบร้อย ซึ่งกฎหมายจะบังคับใช้ และมีผลกับทุกคนเหมือนเหมือนกัน ดังนั้นการเอาคำว่าไม่รู้กฎหมาย หรือเสรีภาพ หรือการเห็นต่าง มาเป็นข้ออ้างเพื่อทำผิดกฎหมาย มันทำไม่ได้ และเป็นคนละเรื่องกัน
การทำผิดกฎหมายไม่ใช่การเห็นต่างและไม่ใช่เรื่องของเสรีภาพ คนทำผิดกฎหมายไม่ใช่คนเห็นต่าง
แล้วถ้ามีคนออกมาบอกว่าสัญญาณไฟจราจรควรปรับระยะเวลาใหม่ช่วงไฟแดงน่าจะสั้นลงหน่อยไหมหรือไฟแดงน่าจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นไปเลยไหมแบบนี้เรียกว่า
อย่างเงี้ยเรียกว่าเห็นต่าง
หรือถ้ามีคนออกมาเสนอว่าโทษปรับของการฝ่าไฟแดงน่าจะอลุ้มอล่วยได้บ้างไหมควรจะลดค่าปรับลงจากที่เป็นอยู่ได้ไหมแบบนี้ก็เรียกว่า
แบบนี้ก็เรียกว่าเห็นต่าง
แต่ถ้าคนคนนั้นตั้งใจฝ่าสัญญาณไฟแดงแบบนั้นเรียกว่า
แบบนี้เรียกว่าผิดกฎหมายไม่ใช่เห็นต่าง
ต่อให้อ้างว่าเห็นต่างแต่ถ้าตั้งใจฝ่าไฟแดงแถมยังไปเกิดอุบัติเหตุชนรถคันอื่นก็ต้องได้รับโทษตามกฎหมายและเรียกได้ว่าเป็น
ผู้ทำผิดกฎหมายไม่ใช่ผู้เห็นต่าง
ผู้ทำผิดกฎหมายไม่ใช่ผู้เห็นต่าง
มาดูอีกตัวอย่างกันดีกว่า กรณีกฎหมายมาตรา112ถ้ามีคนออกมาแสดงความเห็นว่ามาตรา112ควรจะยกเลิกหรืออย่างน้อยควรลดบทลงโทษลงเปลี่ยนจากขั้นต่ำเป็น3ปีให้น้อยลงได้ไหม แล้วคนคนนั้นไปจัดกิจกรรมวิชาการไปพูดถึงข้อดีข้อเสียของมาตรา112ว่าเป็นยังไงอันนั้นสามารถทำได้และยังอยู่ในขอบเขตของคำว่าการเห็นต่าง
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีการกล่าวหาด่าทอใส่ร้ายดูหมิ่นหมิ่นประมาทสถาบันพระมหากษัตริย์นั่นหมายความว่าคนคนนั้นได้ทำผิดกฎหมายมาตรา112ไปแล้วและถือว่าเป็นผู้ทำผิดกฎหมายทันที
จะเห็นว่าการเสนอความเห็นที่อยู่ในขอบเขตกับการกระทำความผิดลงไปจริงๆนั้น ไม่เหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันนี้คือมีการทำผิดกฎหมายแล้วเอามาพูดบิดเบือนว่ามาตรา112จำกัดสิทธิเสรีภาพของคนเห็นต่างเรื่องนี้ฟังยังไงก็ไม่ขึ้น
เพราะฉะนั้นนะครับการทำผิดกฎหมายกับการเห็นต่างจึงเป็นคนละเรื่องกันและจำเป็นต้องแยกกันให้ออก
อยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันว่ากฎหมายมีอำนาจในการบังคับใช้กับทุกคนในสังคมโดยไม่มีข้อยกเว้นไม่เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งและมีการกำหนดแนวทางข้อห้ามระดับของการทำผิดรวมถึงบทลงโทษที่ชัดเจนไว้อยู่แล้ว
ซึ่งกฎหมายมีหน้าที่ในการควบคุมดูแลสังคมระงับข้อพิพาทและความขัดแย้งของประชาชนและเป็นนกลไกหนึ่งที่จะทำให้บ้านเมืองก้าวไปข้างหน้าด้วยความสงบสุข
ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนที่ต้องปฏิบัติตามโดยไม่สามารถอ้างคำว่าเห็นต่างเพื่อใช้ละเมิดข้อกฎหมายได้
กระบวนการวิเคราะห์การใช้วาทกรรมนะครับเห็นต่างนะครับก็เพจลือนะฮะซึ่งเขาได้นำคลิปวิดีโอทำเป็นสารคดีสั้น มาอธิบายผมก็ขออนุญาตนำมาขยายความ วาทกรรมที่เกิดขึ้นคือวาทกรรมเห็นต่างเห็นต่างที่เพจลือก็อธิบายของม็อบล้มเจ้านะเขาไม่อาจจะไม่ระบุจริงๆมันเป็นม็อบล้มเจ้า นะครับ ก็คือต้องการที่จะเลี่ยงบาลี นะครับบอกว่าเป็นการเห็นต่างเท่านั้นมีความเห็นต่างแค่แตกต่างกัน นะแต่ความเห็นต่างนั้นต้องอยู่ในบรรทัดฐานของกฎหมาย ไม่ใช่นอกเหนือบรรทัดฐานของกฎหมาย ละเมิดข้อกำหนดกฎ ในประเทศนั้นๆนะครับการเห็นต่างสามารถเห็นต่างได้ แต่การเห็นต่างจะต้องไม่ละเมิดกฎหมายของรัฐนั้นๆหรือประเทศนั้นๆซึ่งเป็นกฎกติกาในสังคม ตั้งแต่อดีตตราบจนถึงปัจจุบัน นะครับและ วาทกรรมอีกวาทกรรมหนึ่งที่ถูกหยิบยกและนำมาใช้บ่อย ว่า กลุ่มที่โดนมาตรา112เนี่ยเป็นกลุ่มนักกิจกรรม ไม่ใช่นะฮะ คนเหล่านี้ไม่ใช่เป็นนักกิจกรรมแต่เป็นกลุ่มที่เข้าข่ายแก๊งมาตรา112คือดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ถ้าเข้าร่วม นะครับกับม็อบราษฎรก็ เป็นเครือข่ายขบวนการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์หรือกลุ่มขบวนการล้มเจ้า ในเชิงงานสังเคราะห์ผมอธิบายหุ้นส่วนฟัง การเคลื่อนไหวทางการเมืองจะมีวาทกรรม วาทกรรมจะเป็นกระบวนการสำคัญเลยทัดเทียม เสมอภาค ยุติธรรม ประชาธิปไตย คนเท่ากัน ถ้าเป็นนั่นคือฝั่งคอมมิวนิสต์นะถ้าเป็นฝั่ง เขาเรียกว่าฝั่ง democracy ก็จะอ้างว่าเสรีภาพ ภราดรภาพอ้างสิทธิมนุษยชน วาทกรรมเหล่านี้เป็นชุดวาทกรรมทางการเมือง เพื่อคุกคาม รุกราม อ้างสิทธิ์ นะครับละเมิด ลุกล้ำ อธิปไตยในประเทศต่างๆเป็นสูตรเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองทฤษฎีของตะวันตกและทฤษฎีของฝั่งคอมมิวนิสต์ชัดเจน นะครับอันนี้คือหลักก่อน ที่เหลือ นะเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองเป้าหมายเราเห็นชัดเจน นะ กลุ่ม ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขมีเป้าหมายเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นฝั่งคอมมิวนิสต์นิยมชมชอบคอมมิวนิสต์ไม่ว่านิยมชมชอบประชาธิปไตยมีเป้าหมายอันเดียวกัน ล้มเจ้า แต่บอกพฤติกรรมและการกระทำของฝ่ายตัวเองว่า เป็นนักประชาธิปไตยเป็นนักกิจกรรม นะเป็นคนที่เห็นต่าง เป็นวาทกรรมเลี่ยงบาลีเพื่อให้เกิดความชอบธรรมในฝั่งตัวเอง แต่ในเชิงพฤติกรรมแล้วถ้าเข้าสู่กระบวนการของศาลศาลยึด เรื่องของเจตนา นะครับวาทกรรมเหล่านี้เป็นวาทกรรมเชิงหลอกลวงหรือ liar หรือการโกหก และวาทกรรมเหล่านี้เป็นทฤษฎีการโกหกหรือการโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริง ผมจึงอยากเรียนหุ้นส่วนนะที่ดูคลิปนี้ช่วยกัน อธิบายหรือนำคลิปนี้ไปเผยแพร่ให้มากขึ้นเพื่อให้คนเข้าใจว่า วาทกรรมเห็นต่าง นะครับ วาทกรรมนักกิจกรรมทำได้ฮะ แต่ต้องอยู่ในบทกฎหมายที่กำหนดไว้ ไม่ใช่ เฉพาะบทกฎหมายของประเทศไทยอย่างเดียวต้องเป็นบทกฎหมายของแต่ละประเทศซึ่งเป็นหลักสากลนะฮะ สามารถเห็นต่างได้ สามารถที่จะเป็นนักกิจกรรมได้ แต่ต้องไม่กระทำตาม ผิดกฎหมาย ต้องกระทำตามหลักกฎหมายของประเทศนั้นๆและวาทกรรมเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเห็นต่างไม่ว่าจะเป็นนักกิจกรรม เป็นวาทกรรม liar หรือทฤษฎีการโกหก วิธีการเอาชนะทฤษฎีเหล่านี้ต้องพูดความจริง พึงเอาชนะคำมดเท็จด้วยการพูดความจริงตามหลักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ